สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงล่วงหน้านะคะ ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือคิดถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังนะคะ จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน แล้วก็จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้สำเร็จนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนหกห้านะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ดวงการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ทางด้านการงานก่อนนะคะ การงานในครึ่งปีในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ การงานของท่านจะพลิกฟื้นนะคะ เกณฑ์การงานของท่านจะดีขึ้น ท่านจะการงานของท่านจะราบรื่นขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเบาบางแล้วก็คลี่คลายลงนะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการทำเอกสารสัญญานะคะ จะเซ็นสัญญาหรือเอกสารอะไรก็ตามเนี่ย ให้พิจารณาพินิจพิเคราะห์แล้วก็อ่านแล้วก็ศึกษาเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ในคำพูดด้วยนะคะ ถ้าจะต้องไปติดต่อเจรจาต่อรองหรือพูดคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ จะมีคนให้ความสนใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ในช่วงนี้การงานของท่านจะพลิกฟื้นขึ้นมาดีกว่าเก่านะคะ ดีกว่าเดิม จะมีแล้วก็จะมีลักษณะของงานเสริมเข้ามาหลายทางด้วยนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ มีลูกค้าเข้ามาเยอะได้ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะคะ จะมีเกณฑ์ดีนะคะ จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีด้วยนะคะ แต่ให้ระวังนะคะ อาจจะถูก คนรอบข้างหรือผู้ร่วมงานนะคะ ที่จะทำให้ท่าน รู้สึกจุกจิกกวนใจรำคาญใจนะคะ ก็ให้ท่านอดทนนะคะ ใจเย็นๆไว้นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือได้ทำงานใหม่ๆ หรือได้ผู้ร่วมงานหรือทีมงานใหม่ๆนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความ ผิดผิดพลาดในการติดต่อนะคะ เอกสารสัญญาอะไรเนี่ยนะคะ ต้องมีความชัดเจน ต้องมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ทำการค้าขายนะคะ ก็ให้เน้นจัดโปรโมชั่นหรือโปรโมทสินค้าที่น่าสนใจนะคะ อันนี้จะทำให้มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะคะ จะขายดีขึ้น จะได้กำไรดีขึ้น แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ การเงินของท่านยังคล่องตัวดีอยู่นะคะ แต่ท่านก็อาจจะยังมีรายจ่ายเยอะนะคะ ทั้งรายจ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถนะคะ แล้วก็ รายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ก็ให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ทำการลงทุนหรือธุรกิจนะคะ ถ้าจะลงทุนเพิ่มหรือจะขยายกิจการนะคะ ก็ให้ทำได้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ดีนะคะ แต่ว่าก็ให้ท่านศึกษา แล้วก็พิจารณาดูก่อนนะคะ ว่าการลงทุนนั้นๆมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดนะคะ และในช่วง นี้ก็จะมี คนให้คอยช่วยเหลือท่านสนับสนุนท่านในทางด้านการเงินด้วยนะคะ สำหรับทางด้านความรักนะคะ คนโสดจะมีเสน่ห์นะคะ จะมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์ด้วยเยอะ เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ความรักที่ดีนะคะ คนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้คู่ของท่านอาจจะงานยุ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเครียด แล้วก็จะ อาจจะมีการ เอ่อ ใช้ ใช้อารมณ์แล้วก็หงุดหงิดฉุนเฉียวกับท่านไปบ้างนะคะ ก็ขอให้ท่านอดทนใจเย็นๆไว้นะคะ อย่าใช้อารมณ์แล้วก็คำพูดที่รุนแรงตอบโต้กันนะคะ เอ่อ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านไปได้ก็ให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้หาเวลาหันหน้ามาคุยกันนะคะ หาเวลาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังในโรคที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ อาการจุกเสียดปวดท้องแน่นท้อง แล้วก็อาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็ขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็ เอ่อ ออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายประจำปีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ